อ๋อ
ไม่เอาเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา โอ้
โลละเจ็ดสิบบาทค่ะสาม
คะน้าสวยมาก
ค่ะ
นี่ไง
คณะฮ่องกงค่ะเลือกได้เลยจ้ะ
ดู เออย่างเข้าไปในถูก
พริกหวานถุงสามห้าสามถุงร้อยค่ะ
อันนี้สดไหมเนาะนี่เนาะ
ก็มาอย่างนี้แหละสามห้าสามถุงร้อย
ไม่มีคนกินกับเราเยอะขนาดนั้น
เอาถุงเดียวก็ได้ค่ะให้สามสิบบาทเลยค่ะ คณะฮ่องกงมาสวยสวยวันนี้สดมากเลย
แรดิช
คะน้า คณะฮ่องกงสดจริง
แรดิชก็มี
ฝาละสิบบาทจ้ะ
อุ้ยนี่ไง เห็นแล้
อืม อันไหน
ว เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ผักกูดผัก
ผักกูดยัง
เออเราตามหามา
กูดมาใหม่ๆลูก กำละยี่สิบบาทสามกำห้าสิบเอาไปยำไปผัดไป
เยอะ มาก ใช่ค่ะ ผักกูดนะเนี่ยเอายอดใหญ่ๆเลย อู้
อวบค่ะพี่
มาจัดไป
น้องบอกว่านั่งบุก
นี่ผักหนามมาป่วนด้วยนะ
ใช้ขนมน้อง
อืม
พี่ออมกินเป็นไหม
ได้กินบ่เป็นเลย
อุ้ยมาคำใหญ่มาก
ไม่เคยกินเลย
ก็คุณยาสตอ
โอ้ยเห็ดหอมเสียดาย
เป็นยัง
ข้างบนมันแพงไง
<laughs>
ตรงนี้มันถูกกว่า
ก็ยังชวนอยู่ว่ามันมีตลาดอยู่ข้างล่าง อุ้ย ไม่มัน
สตอขายยังไงเนาะสตอ
สตอแสดงว่าไม่ค่อยมีใช่ไหม สตอไม่ค่อยมีหรอกค่ะช่วงนี้มันหมด
สตอขายยังไงล่ะคะ
เหลือหลงเหลน
เออใหญ่มาก
มันเหลืออยู่แต่ว่าหนึ่งต้นอ่ะมันก็เหลือแบบหลงเหลนหลงเหลนแน่